ข่าวใหญ่สะเทือนวงการอาชญากรรมไซเบอร์ครับ เมื่อปปงมีมติสั่งยึดและอายัดทรัพย์สินเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติรายใหญ่รวม สี่ กลุ่ม มูลค่ารวมกันกว่าหมื่นล้านบาท โดยเส้นทางการเงินครั้งนี้โยงไปถึงขบวนการ hybrid scam ที่หลอกลงทุน ค้ามนุษย์ และฟอกเงินผ่านคริปโตเคอเรนซีซึ่งมีฐานบัญชาการใหญ่อยู่ในกัมพูชา จุดที่น่าสนใจคือตัวละครสำคัญ หนึ่ง คือเครือข่ายของนายก๊กอานเจ้าของคาสิโน และตึกสูงหลายแห่งในกัมพูชา ซึ่งถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กลุ่มนี้โดนยึดทรัพย์ไปเกือบ ห้าร้อย ล้านบาท สอง คือกลุ่มที่โยงกับนางสาวแตงไทยและนายเบนสมิธ ซึ่งพบความสัมพันธ์กับผู้มีอิทธิพลระดับสูง กลุ่มนี้ซับซ้อนที่สุดครับ เพราะว่ามีการโอนเงินไขว้ไปมาระหว่างบริษัททั้งในและต่างประเทศเพื่อฟอกเงิน ทำให้ยอดการยึดทรัพย์เฉพาะกลุ่มนี้สูงถึงกว่า เก้าพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว รวมเบ็ดเสร็จปปงยึดทรัพย์สินทั้งที่ดินเงินสดและของแบรนด์เนม จากขบวนการนี้กลับมาได้มูลค่ามหาศาล ซึ่งถือเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครั้งสำคัญครับ